อยากขายเมื่อไหร่ก็ขายได้ อยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้ โดยที่รายได้ไม่หยุดเลย ขอแค่คุณตั้งใจตั้งมั่น และลงมือทำอย่างจริงจัง ผมเชื่อว่านอกจากผมก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่สามารถทำได้เช่นกัน สวัสดีครับ ผมควินณัฐพล ปันธนันท์ สมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ระดับหนึ่ง ก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง จากจังหวัดน่านได้เข้ามาเรียนและทำงานต่อที่กรุงเทพปัจจุบันทำธุรกิจศรีกรุงควบคู่กับงานประจำ จุดเริ่มต้นผมสมัครสมาชิกเพื่อซื้อประกันในราคาส่วนลดเท่านั้น ไม่ได้สนใจเพื่อจะสร้างรายได้เลย จนกระทั่งได้เข้าร่วมงาน TMC Smart Up ก็เป็นงานที่ทำให้ผมเข้าใจธุรกิจของศรีกรุงมากขึ้น หลังจากจบงานนั้นไปก็ได้ไปสอบบัตรนายหน้าไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ทำธุรกิจนี้แบบจริงจัง จนระยะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่ง เมื่อมีครอบครัวรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ก็เลยมองหาธุรกิจที่จะมาเสริมรายได้จัดการสิ่งที่ขาดที่ไปทำให้คิดถึงธุรกิจศรีกรุง ซึ่งเพื่อนผมคนที่แนะนำอยู่ ก็ยังทำอยู่ และก็ทำได้ดีด้วย ก็เลยหันกลับมาศึกษาเข้าอบรมตามคอร์สต่างๆที่ศรีกรุงจัดอย่างจริงจังและใช้เวลาไม่นานมาเข้าใจแบบจริงจัง เราก็รู้วิธีการที่สื่อที่เห็นได้ชัด ขายประกันโดยที่ไม่ต้องขายทำอย่างไร จากที่ได้ยินจากเฮียศรีกรุงครั้งแรกในงาน TMC Smart Up ที่เข้าหูที่ชัดเจนสุดก็คือ คุณขายอย่างไรโดยที่ไม่ต้องรักษายอด อยากขายเมื่อไหร่ก็ขายได้ อยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้ โดยที่รายได้ไม่หยุดเลยศรีกรุงโบรกเกอร์ช่วยให้ผมก้าวหน้าในทางบวกหนึ่งคือเรื่องการเงิน ช่วยทำให้ชีวิตผม แล้วก็มีรายได้เสริมที่มากขึ้น จนณปัจจุบันก็มากเกือบจะมากกว่าเงินเดือนประจำที่ทำอยู่ การปรับระดับของศรีกรุงโบรกเกอร์ใช่ไหมครับ ณ ปัจจุบันนี้มีเครื่องมือที่บริษัทสร้างมาเยอะมาก สมาชิกที่รุ่นใหม่ที่เข้ามาสามารถปรับระดับได้เร็วมาก อยู่ที่คุณมุ่งมั่นและลงมือทำอย่างจริงจัง ใครที่ทำจริงทำได้แล้วก็ไม่หยุด รับรองว่าคุณสำเร็จได้ไวแน่นอนครับ จุดเด่นของธุรกิจ MGM ศรีกรุงคือ 1 ไม่ต้องรักษายอด ธุรกิจที่มีการบอกต่อก็ให้เกิดรายได้ได้ ไม่ต้องสต็อกสินค้า หยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดตาม สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ ต้นแบบในการทำงานของผมก็คือโค้ชนาทีเพราะโค้ชเริ่มต้นจากคนที่ไม่รู้ทางด้านไอทีเลย แต่โค้ชสามารถปรับระดับและทำให้สำเร็จในส่วนที่เป็นของไอทีคือช่อง YouTube ขอเพียงทุกคนมีความเชื่อมั่น ตั้งเป้าหมาย และลงมือทำอย่างจริงจังโดยไม่หยุด เครื่องมือเพียงอย่างเดียว หากคุณทำได้ดี คุณก็สามารถสำเร็จได้อย่างที่โค้ชนาทีทำ เป้าหมายในปี 2020 ผมตั้งใจว่า จะก้าวมาทำออนไลน์แบบก้าวกระโดด เหมือนกับที่ผมโตมาจากออฟไลน์ จะทำให้ธุรกิจออฟไลน์และออนไลน์โตไปด้วยกัน หลังบ้านก็สามารถแก้ไขปัญหาลูกค้าได้ หน้าบ้านก็สามารถพัฒนาแบบก้าวกระโดด พรสวรรค์ถามว่ามีไหม ผมแทบไม่มอง เพราะพรสวรรค์ถ้าคุณมีถ้าคุณไม่ลงมือทำมันก็คือแค่วัตถุหรือว่าสิ่งของสิ่งหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าพรแสวงขอแค่คุณตั้งใจและตั้งมั่นและลงมือทำอย่างจริงจัง ผมเชื่อว่านอกจากผมก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่สามารถทำได้เช่นกันคติในการทำงานของผมปัจจุบันก็คือ อย่ารอให้พร้อมก่อนแล้วจึงลงมือทำเมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว คิดและลงมือทำหากทำไม่สำเร็จก็ต้องเปลี่ยน อย่าเปลี่ยนเป้าหมาย แต่จงเปลี่ยนวิธีทำแล้วคุณก็จะก้าวไปสู่เป้าหมายนั้นได้เองครับ สุดท้ายนี้สำหรับสมาชิกหรือว่าผู้มุ่งหวังหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาธุรกิจเสริม หรือจะเป็นอาชีพหลักในธุรกิจประกันภัยศรีกรุงโบรคเกอร์เป็นหนึ่งในธุรกิจที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้ท่านโดยไม่มีขีดจำกัดท่านทำท่านก็ได้ ถ้าทำมากยิ่งได้มาก ผมทำได้ คุณก็ทำได้